ขอความนอบน้อม จงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ผู้ใฝ่ในธรรม ผู้แสวงหาความสงบแห่งจิตใจ และผู้ที่ปรารถนา จะเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และจิตใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาร่วมกันพิจารณาแนวคิด ที่อาจฟังดูเป็นนามธรรม และซับซ้อนที่สุดส่วนหนึ่งในพระพุทธศาสนา นั่นคือเรื่องของอภิธรรม ตามคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุ ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวนโมกขพลาราม เมื่อได้ยินคำว่า อภิธรรม หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่ยากเกินกว่าจะเข้าถึง เป็นเรื่องของพระสงฆ์ผู้ทรงภูมิปัญญาเท่านั้น หรือเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาในเชิงปรัชญาอย่างเคร่งเครียด แต่ท่านพุทธทาสท่านกลับชี้ให้เห็นว่า แท้จริงแล้ว อภิธรรมคือความจริงอันสูงสุด ที่เราสามารถทำความเข้าใจได้ เพื่อนำมาใช้ในการพ้นทุกข์ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ ท่านพุทธทาสท่านไม่ได้หมายถึง การท่องจำพระอภิธรรม7คัมภีร์ทั้งหมดอย่างแม่นยำ แต่ท่านหมายถึง การทำความเข้าใจแก่นแท้ของอภิธรรม ซึ่งก็คือความจริงสูงสุด ปรมัตถธรรม ของสิ่งที่มีอยู่จริงในธรรมชาติ นั่นคือเรื่องของจิต เจตสิก รูป และนิพพาน สิ่งเหล่านี้คือหน่วยพื้นฐานที่สุด ที่ประกอบขึ้นเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรา ที่เราสามารถพินิจพิจารณา และเห็นได้อย่างแท้จริง
เหตุใดต้องเข้าใจอภิธรรม เพื่อการหยั่งรู้ธรรมชาติของจิตและชีวิต ท่านผู้ฟังทุกท่าน เหตุใดเราจึงต้องทำความเข้าใจอภิธรรม คำตอบนี้ลึกซึ้งนัก เพราะมันคือกุญแจสำคัญ ที่จะเปิดดวงตาแห่งปัญญา ให้เราเห็นความจริงของชีวิต และจิตใจอย่างทะลุปรุโปร่ง ในชีวิตประจำวันของเรา เรามักจะรับรู้สิ่งต่างๆ อย่างหยาบๆ เรามองเห็นสิ่งของเป็นก้อน เป็นคน เป็นสัตว์ มองเห็นอารมณ์ เป็นความสุข ความทุกข์ ความโกรธ ความรัก เป็นก้อนๆ แต่เราไม่เคยแยกแยะลงไปถึงหน่วยพื้นฐานที่แท้จริงของสิ่งเหล่านั้น เมื่อเราไม่เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งเหล่านี้ เราก็มักจะไปหลงยึดมั่นถือมั่น ไปสร้างตัวตนขึ้นมาในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ไปยึดว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา เป็นของเที่ยงแท้ เป็นสุข เป็นของน่าปรารถนา และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป ไม่เป็นไปตามที่เรายึดมั่น เราก็เป็นทุกข์ครับ อภิธรรมจึงเข้ามาช่วยให้เรามองเห็น จิต คืออะไรกันแน่ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในหัวเราเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสภาพธรรมที่รู้แจ้งอารมณ์ หรือรับรู้อารมณ์อยู่ตลอดเวลา เจตสิก คือสิ่งที่เกิดร่วมกับจิต ปรุงแต่งจิตให้เป็นไปในลักษณะต่างๆ เช่นความรัก ความโกรธ ความโลภ ความศรัทธา ความเพียร ซึ่งมีมากมายหลายประเภท รูป คือส่วนที่เป็นรูปธรรม หรือส่วนที่เปลี่ยนแปลงได้ มีการแตกสลายได้ ไม่ใช่แค่ร่างกายนี้เท่านั้น แต่เป็นทุกสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย นิพพาน คือจุดหมายสูงสุด คือสภาวะที่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อจิตปราศจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงแล้ว การเข้าใจอภิธรรมจึงไม่ใช่เพื่อการท่องจำศัพท์ยากๆ แต่เพื่อการแยกแยะ วิเคราะห์ และทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างละเอียดละออที่สุด ราวกับเรากำลังส่องกล้องจุลทรรศน์เข้าไปดูเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย เพื่อให้เห็นกลไกที่แท้จริงของมัน เมื่อเราเห็นว่า ทุกอย่างเป็นเพียงรูปธรรมและนามธรรม ที่ประกอบกันขึ้นชั่วคราว ไม่มีตัวตนที่ถาวร ไม่มีอะไรที่เราสามารถยึดมั่นถือมั่นได้เลย ใจของเราก็จะคลายความยึดมั่นลงได้เอง และนั่นคือหนทางสู่ความสงบเย็น และการพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริงครับ
แก่นธรรมในอภิธรรม ปรมัตถธรรมสี่ประการ
ท่านผู้ฟังทุกท่าน หัวใจสำคัญของอภิธรรมที่ท่านพุทธทาสท่านเน้นย้ำอยู่เสมอ คือการทำความเข้าใจใน ปรมัตถธรรม 4 ประการ ซึ่งเป็นความจริงอันสูงสุดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ถูกปรุงแต่งโดยโลกหรือกาลเวลา 1. จิต หรือจิตปรมัตถ์ผู้บรรยาย จิตคือสภาพธรรมที่รู้อารมณ์ คือสิ่งที่ทำหน้าที่รับรู้สิ่งต่างๆที่มากระทบ ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในใจ ท่านพุทธทาสท่านชี้ว่า จิตไม่ได้มีตัวตนถาวร มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปอย่างรวดเร็วเป็นขณะขณะ ดุจดังกระแสน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลา เราไม่สามารถจับจิตที่แท้จริงได้เลย มันเป็นเพียงกระบวนการของการรับรู้เท่านั้น การเข้าใจจิตอย่างแท้จริง จะทำให้เราไม่ไปยึดมั่นในจิตของเราว่าเป็นตัวเป็นตน 2. เจตสิก หรือเจตสิกปรมัตถ์ผู้บรรยาย เจตสิกคือสภาพธรรมที่ประกอบกับจิต เกิดร่วมกับจิต ดับพร้อมกับจิต และมีอารมณ์อันเดียวกันกับจิต เจตสิกคือสิ่งที่ปรุงแต่งจิตให้เป็นไปในลักษณะต่างๆ ทั้งดีและไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น เมื่อจิตรับรู้รูป หรือเห็นภาพ เจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตนั้น ก็อาจจะเป็นความโลภ คืออยากได้ภาพนั้น ความโกรธ คือไม่ชอบภาพนั้น หรือความศรัทธา คือชื่นชมภาพนั้น เจตสิกมีมากมายหลายประเภท ตั้งแต่เจตสิกที่เป็นกลางๆ ไปจนถึงเจตสิกฝ่ายดี เช่น สติ ปัญญา ศรัทธา เมตตา และเจตสิกฝ่ายชั่วเช่น โลภ โกรธ หลง อิจฉา ริษยา การเข้าใจเจตสิกทำให้เราเห็นว่า อารมณ์ความรู้สึกต่างๆของเรานั้น ไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ปรุงแต่งจิตชั่วขณะแล้วก็ดับไป เมื่อเราไม่ยึดติดในเจตสิกเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดีหรือร้าย ใจก็จะไม่ถูกครอบงำ 3. รูป หรือรูปปรมัตถ์ผู้บรรยาย รูปคือสภาพธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปได้ สิ่งที่แตกสลายได้ ไม่ใช่แค่ร่างกายนี้เท่านั้น แต่เป็นทุกสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย ทั้งภายในและภายนอกตัวเรา รูปนี้ก็ไม่ได้มีตัวตนที่เที่ยงแท้แน่นอน มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปอยู่ตลอดเวลา ดุจดังฟองอากาศที่ผุดขึ้น แล้วก็แตกสลายไป เราไม่สามารถยึดมั่นในรูปใด ๆ ได้ว่า เป็นของเรา หรือเป็นตัวเราที่ถาวร 4. นิพพาน หรือนิพพานปรมัตถ์ ผู้บรรยาย นิพพานคือสภาพธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง คือสภาวะที่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง พ้นจากการเกิด แก่ เจ็บ ตาย พ้นจากการวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร นิพพานไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลย แต่เป็นความสงบสูงสุดที่เกิดขึ้นเมื่อจิตปราศจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงแล้ว การเข้าใจอภิธรรมจึงนำเราไปสู่การเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งที่ปรากฏในโลกนี้ ยกเว้นนิพพาน ล้วนประกอบด้วยรูปและนาม คือจิตและเจตสิก ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ไม่มีสิ่งใดทนอยู่ในสภาพเดิมได้ และไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนที่แท้จริงเลย
การนำอภิธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวัน ปัญญาเพื่อการพ้นทุกข์ ท่านผู้ฟังทุกท่าน การศึกษาอภิธรรม ไม่ใช่เพื่อเป็นนักวิชาการที่ท่องจำได้เก่งเท่านั้น แต่เพื่อนำมาเป็นเครื่องมือในการพินิจพิจารณาชีวิตของเราในทุกขณะ เพื่อให้เห็นความจริงและคลายความยึดมั่นถือมั่น เราสามารถนำหลักอภิธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆดังนี้ครับ เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความรัก ความสุข หรือความเศร้า แทนที่จะจมอยู่กับมัน ลองใช้ปัญญาพิจารณาว่า นี่คือเจตสิกอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นปรุงแต่งจิตชั่วคราวเท่านั้น มันไม่ใช่ฉันที่โกรธ มันไม่ใช่ฉันที่เศร้า แต่มันคือสภาพธรรมที่เกิดขึ้น แล้วก็จะดับไป เมื่อเรามองเห็นเช่นนี้ เราก็จะไม่หลงยึดติดในอารมณ์เหล่านั้น อารมณ์ก็จะคลายลงได้เอง เมื่อสัมผัสสิ่งต่างๆด้วยกายใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน กลิ่นที่ได้กลิ่น หรือรสที่ลิ้มรส ลองพิจารณาว่า สิ่งเหล่านั้นก็เป็นเพียงรูปที่เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่สิ่งถาวร ไม่ใช่ของเราที่จะไปยึดมั่น เมื่อสัมผัสแล้วก็ปล่อยวางไป ไม่ต้องไปอยากได้หรือไม่ชอบ ไม่ต้องให้ใจไปผูกพัน เมื่อเจ็บป่วยหรือร่างกายเสื่อมถอย ลองพิจารณาว่า ร่างกายนี้ก็เป็นเพียงรูปที่ประกอบขึ้นจากธาตุสี่ มีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา มีการเสื่อมสลายไปตามวัย ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ที่เราจะควบคุมให้เป็นไปตามใจได้ทั้งหมด เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะยอมรับความเป็นจริงได้ ลดความทุกข์จากการไม่ยอมรับความเสื่อมถอยของร่างกาย การฝึกพิจารณา แยกแยะ รูป จิต เจตสิก ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ล้วนเป็นเพียงสภาพธรรมที่เป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้มีตัวตนหรือของเราที่แท้จริง เมื่อใจเห็นความจริงนี้ได้อย่างประจักษ์แจ้ง ใจก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่น ถือมั่น และเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านได้ลองนำแนวคิดจากหนังสือ อภิธรรมในพุทธศาสนาของท่านพุทธทาสภิกขุนี้ ไปพินิจพิจารณา และลองฝึกฝนด้วยตนเองในทุกวัน ทุกขณะจิต เพื่อชีวิตที่เปี่ยมด้วยปัญญา ความเข้าใจ และความสงบสุขแห่งจิตใจอย่างยั่งยืน ขอให้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันพิจารณาฟังธรรมในวันนี้ จงเป็นปัจจัยดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความสงบ ความร่มเย็นในชีวิต ปราศจากความไม่สบายใจทั้งปวง เจริญด้วยคุณงามความดีทุกประการเทอญ